ขณะนี้เราลงจากถ้ำถมอรัตน์ ศรีเทพเพชรบูรณ์ ข้างบนนี่ชันมาก โหดที่สุดนะกว่าเขาทุกๆเขาโหดกว่าคิชกูฏ เหนื่อยกว่า เขาวงพระจันทร์ต้องถมอรัตน์มาเองไม่ได้นะเพราะว่าจะหลงทางได้ง่ายๆต้องหามัคคุเทศก์หาเจ้าหน้าที่ที่นี่ช่วยมา แต่มาแล้วสบายใจ
นี่ถ้าฝนตกก็ตกเหว
มีพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์อยู่11องค์อยู่ด้านในแต่ว่านับได้แค่9อีก2องค์ไม่รู้หายไปไหนโดนกระเทาะไปหมดแล้ว
งานเข้าเลย
เนี่ยมีคนเขาฆ่ากันตายตรงนี้ไปแย่งสมบัติกัน บางส่วนก็มาทำบุญบางส่วนก็มาทำบาป มาหาสมบัติ แต่คณะเรามาทำบุญถือว่าสมความปรารถนาแล้วนะวันหลังใครอยากมาก็มาได้ ถ้ำถมอรัตน์ ศรีเทพเพชรบูรณ์น่าพิชิตมากที่นี่ นักปีนเขานักแสวงบุญน่ามามาก
แล้วเขามาค่อยลง
ธงที่เห็นนี่คือธงฉับพลันรังสีเราเอาธงฉับพลันรังสีและธงธรรมจักรมาประดับไว้ที่นี่บูชาที่นี่ เนี่ย ภารกิจของเราเมื่อกี้ก็ถวายพระแก้วมรกตพระพุทธชินราชพุทธโสธร3 องค์ ด้านใน อีกไม่นานก็คงจะมีคนมาเอาไป แต่ไม่เป็นไรเราทำบุญอย่างเดียวหายไม่เป็นไร หายก็เอามาเติมให้ใหม่เรื่อยๆ